นี่เป็นข้อมูลจาก Twitter X Account ที่มีชื่อว่า 404 Not Found ซึ่งเขาได้โพสต์ว่า รัฐบาลเกาหลีใต้เรียกทูตกัมพูชาประจำประเทศเข้าพบทันทีหลังเกิดกรณีลักพาตัวและกักขัง โดยชาวเกาหลีใต้กำลังตกเป็นเป้าหมายของมาเฟียธุรกิจสีเทาในกัมพูชา โดยถูกบังคับให้มีการหลอกลวงเหยื่อค้าประเวณี หรือว่าถูกถ่ายคลิปโป๊เพื่อแบล็กเมล และส่วนใหญ่ต้องมาจบชีวิตจากการถูกทรมาน รัฐบาลเกาหลีใต้ออกประกาศยกระดับคำเตือนการเดินทางในกัมพูชา ขึ้นเป็น Special Warning โดยขอให้ประชาชนชาวเกาหลีใต้ ยกเลิกหรือว่าเลื่อนการเดินทางไปยังกัมพูชา เว้นแต่เป็นกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วนเท่านั้น ผลมาจากกรณีเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา นักศึกษาชาวเกาหลีวัย 20 ปี ที่เดินทางเข้ามาในกัมพูชา โดยกล่าวว่านักศึกษาคนนี้จะเข้าร่วมนิทรรศการของประเทศกัมพูชา แต่ว่าถูกพบว่าเสียชีวิตก่อน แล้วก็ตำรวจท้องถิ่นของกัมพูชา ได้สร้างความตกตะลึงไปทั่วประเทศ ด้วยการประกาศสาเหตุของการเสียชีวิตว่า หัวใจหยุดเต้นเนื่องจากการถูกทรมาน ซึ่งเมื่อก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับ ชายเกาหลีวัย 50 ปีก็ถูกลักพาตัวและทรมานจนเสียชีวิตแบบนี้เช่นกัน ล่าสุดภาพข่าวนี้ถูกเอามาปั่นออกสื่อในเกาหลีใต้อีกครั้งหนึ่งว่าอดีตสมาชิกวง Big Bang ที่เคยมีคดีเทาต่างๆ จนป่านนี้ก็ยังกลับตัวไม่ได้ โดยโซเชียลมีเดียเกาหลีใต้ถล่มเละว่าถ้าจะตกต่ำขนาดนี้ก็อย่าสร้างปัญหาให้กับอดีตเพื่อนในวง และคนเกาหลีใต้ จงตกต่ำไปคนเดียวอย่าลากคนอื่นไปด้วยล่ะครับ